เหินชิบหายเลยนะ โคตรอันตรายเลยนะขนาดผมขี่ซีวิกผมยังเหินชิบหายเลยอะ บางทีเหินแบบไม่รู้หลุมไหนดังกึกกึกกึกเลยอะ กูซ่อมรถยังวะยัง
ไม่รู้อะเมื่อกี้ลุงซ่อมไปแล้วปะแต่โดย
มึงจะปล้นแบบไหนมึงจะกลายเป็นโจ๊กเกอร์คนดีแล้วเหรอ
อะไรนะลุง
มึงจะกลายเป็นโจ๊กเกอร์คนดีแล้วเหรอคนดีไม่มีจะแดกนะ
ไม่ เอาแบบสุดตีนเลยเพราะถ้าเป็นคนดีไม่เป็นหรอกโจ๊กเกอร์ไปเป็นพระดีกว่า
อ้าวไหนมึงบอกว่าจะปล้นแต่คนที่ขนยาไง
อ้าว ลุง
อะไร
มันไม่ได้บอกก็ลุงบอกเองว่า
มึงบอกอ่ะ
ไม่ลุงก็พูดขึ้นมาว่าลุงจะไปปล้นกัญชาเราก็เลยบอกว่าก็ดีก็โอเคนะเราปล้นคนเลวเราจะไม่เลวลุงเราก็พูดอย่างนี้เราไม่ได้บอกว่าจะไปปล้น
อ้าวแล้วเรา อ้าวเราไม่กลายเป็นคนเลวแล้วเหรอ
เราเคยเป็นคนดีด้วยเหรอลุง
เออ
เราไม่เคยเป็นคนดีงั้นก็สุดตีนไปเลยเอาทุกที่ ที่มีตังค์
งั้นก็เริ่มจากกระหล่ำ
จัดไป
เอาคนน้อยๆเฮ้ยไอ้นี่ไหม ในอุโมงค์ถ้ำอ่ะดูน่ากลัวดีเว้ยเอาปะ เราก็ออกมา
อุโมงค์ถ้ำตรงไหนลุง
ในที่ขุดแร่
อุโมงค์ถ้ำในที่ขุดแร่
เออพอมันเข้ามาแล้วก็เดินไปแล้วก็เปิด sound เพลงไว้
ตามเพลงเหรอ ก็หน่วยต้อง
เออ
ไอชิบมันไม่ได้ลุงหน่วยต้องดีคอมบอทถ้าเราเปิดเช้าอะ ได้ขับอะ
ก็ใช้เราขับเองก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
<laughs> จริงเดียว
เออ
แล้วถ้ามันขำสู้เราขึ้นมา
ก็ ทุบแม่งเดี๋ยวสัตว์
งั้นลุงเป็นคนขับแล้วกันโอเคดิว
ถ้าเจอ ไอ้บังอะไรนั่นน่ะเอาแม่งหนักๆเลย
ไอ้บังอะไรอ่ะโดยไม่รู้จักอ่ะ
มัน มีคนตอนนี้มันมีอยู่สามแก๊งเว้ยที่กูรู้จักนะมีบิ๊กมัม มีธนาคารแล้วก็มีแก๊งบังอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
แก๊งพวกเนี้ยคนเยอะ10 กว่าคนเลย ไอ้พวกเนี้ยรวยรวยที่สุดในประเทศ แก๊งบังใช่บังอะไรสักอย่างอ่ะ
ณตอนนี้เลยเหรอ ลุงดูเด็กไทยด้วยดิจ่ายครึ่งราคา
ทำไมวะ
ได้มาครึ่งเดียวไม่เห็นเหรอ
ขาดครึ่ง
<laughs> ซื้อแบบ100จ่าย50อ่ะ
หาเพลงก่อนนะแป๊บนึง โจ๊กเกอร์
อันนี้ลุงมาร์กอะไรมาร์กอุโมงค์เหรอ
แป๊บนึง
ให้เปลี่ยนชื่อทวิตดิ ไอ้พวกทำงานมันสนุกสบายเกินไปแล้วช่วงเนี้ย
หน่วยใช้ชื่อโอ๊ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปก่อนได้ไหม เอาไงลุงสองคนอะ
เอาเลยไหม คนละตัว
ได้
ทุบแต่ละที ทุบแต่ละทีเฮีย ไอ้ด้วย ซ่อมรถซ่อมรถเร็ว
ไม่
ซ่อมดีไอ้ด้วยไอ้เฮีย ก็แค่โทรศัพท์มานะ
เมื่อกี้ใหญ่เต๋อแล้วลุง
10 ใช่เหรอ
ใช่
<laughs>
ไม่เป็นไรพูดไปก่อนขอโทษทีหลัง ทำไปก่อนขอโทษทีหลัง
ไปฆ่าแฟนมันมาได้สัตว์ ไปกลับหลังนี่มึงจะไปไหนไอ้เหี้ย
เอาไม่หนีเหรอลุงไปหาป่ะเหรอ
ไม่กลับหลังไปอุโมงค์ที่กู mark
งั้นเราขับตามมาเลยนะ
เออ เฮ้ยแบ็กแมนเขียนไงวะทุกคน มันชื่อแบ็กแมนป่าวะแบ็ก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 เออแบ็กแมนเขียนไงวะบอใบไม้ป่ะ
ลุง
อ่า
ลุงจะเอาไหมเนี่ยแลกรถเปล่าอ่ะ
เดี๋ยว โทรไปทำงานแป๊บนึง
โอเคครับผมโอเคครับ
โอเค เออแบ็กแมนแบ็กแมน
เงินทำให้คนเป็นบ้าจริงๆอะแก๊งตัวเองยังตีเลยอะ
ก็ไม่รู้อ่ะไม่ได้ยินเสียงไอ้สัตว์มึงได้ยินมึงไม่บอกอ่ะ
ก็มาเรียก ก็โอ้โหลุงให้หน่วยพูดตรงนั้น <laughs> ก็ลุงวิ่งไปหวดแล้วอะ หน่วยได้กัญชามา10 อันนะลุง
มึงไปปล้นกาชามาเหรอไอสัตว์
ในรถ กัญชากัญชาลุง
อ๋อที่ว่าปล้นกาชาไอ้เหี้ย ได้จากใคร
ได้จากรถนั่นแหละ ในรถอ่ะ
10 ทีด้องนะ
มันอยู่ในรถไอ้เนี่ยเหรอลุง
เออ มึงทุบเหนื่อยม
มันควักมาสู้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ึงทุบเหนื่อยกูบอกเลย
มันควักไอ้ประแจมาสู้ด้วยอ่ะหน่วยก็เลยเปลี่ยนเป็นหมัดแล้วก็ต่อยมัน
ใช่เหรอ
ใช่แล้วมันก็เลยวิ่งมันก็เลยเก็บประแจแล้ววิ่งหนีเลย
เราไม่ได้ถ่ายรูปเลยอย่าลืมถ่ายรูป เมื่อกี้นี้กูลืมถ่ายรูปเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมเอาแค่เพชรเม็ดเดียวไม่เอาครับ ของเขาเขาต้องมีตังค์
หน่วยเอารูปรับลุง
เออ ไม่ผมเอาเพชรเม็ดเดียวพอ สงสาร ไม่เอาเยอะเล่นพอประมาณครับไม่ใช่ปล้นเขาหมดตัว เปลี่ยนชื่อยัง ไอ้หน่วยเปลี่ยนชื่อก่อนเออ
เปลี่ยนแล้วลุงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ใช่เขาฟาร์มกันเหนื่อยครับเอาแค่เม็ดเดียวพอ500-600อะไรประมาณเนี้ยเราก็ได้นะเพชรเราก็ได้นะครับ500-600 800นะอะไร
ลุง ทวิตเตอร์แบบใหม่มันเร็วมากเลยอ่ะ
ทำไม
คือถ้าเราเปลี่ยนชื่อใช่ปะ ข้อความเก่าที่เราเคยโพสต์อ่ะมันจะเปลี่ยนชื่อ
ใช่เหรอ
<laughs> ก็โดนโพสต์ขอเบอร์คนคนหนึ่งอ่ะเนี่ยแล้วมันเป็นโจ๊กเกอร์ incoming อ่ะลุงไอ้เจ้ยทำไงอ่ะ
มึงพ้นไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้โพสต์รูปลุง
เปลี่ยนชื่อกลับก่อน
เอาไงอ่ะ โพสต์เลยปะ
ไม่ แล้วมันจะโพสได้หรือเปล่าเนี่ยละ ลบได้ไหมลบได้ไหมลบได้ไหม
ลบ มันลบไปนะ แต่โดยไม่ได้ลงรูปนะ
มึงว่าตำรวจฉลาดหรือโง่อะ
เลยว่าตำรวจโง่
อ่าเดี๋ยว
มันไม่รู้หรอก
เอาเดี๋ยว
ลงแล้วลง
ฮะ ไอ้เหี้ยสองตัวนั้นสยองเลยกูบอกให้
อ๋อมันลบได้ลุงมันลบได้มันลบได้ เออลบได้ลบได้อ๋อเขายังชั่ว
มึงเห็นไอ้สองตัวนั้นปะ
เหวอเลยอ่ะ
มันไม่มาช่วยคนหน่อยเหรอวะ
มัน ถอยเต็มกำลังเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแตกประแจตีโคตรยากเลยไอ้สัตว์
อืมมันใช้ได้จริงไม่ได้หน่วยไม่ได้ใช้เลยหน่วยใช้บัตรเปล่าเลยลุง ตั้ง10 ที
ต่อไปตรงไหนต่อมากเลย
หน่วยไม่รู้อ่ะหน่วยไม่รู้งานที่นี่เลยอ่ะ
มึงดูจุดทำงานดิ มึงดูจุดในแมปสิมันขึ้น ข้างบนอะ ได้อย่างที่รัก
เกษตรกะหล่ำอ่ะลุงไปดูปะ
ฮะ ไม่ได้เหรอ เราเตอร์มีปัญหาเลยจะแชร์เน็ตเดแชร์เน็ตไปเครื่องที่รักอ่ะ
เนี่ยมีที่ที่ลุงกำลังไปอ่ะคือบานาน่าฟาร์ม
เออ ใช่ไปตรงนั้น
ฟาร์มกล้วย
อุ้ยแม่งดิฟไอ้สัส มึงไม่คุยกับไอ้แจ็คจริงๆเหรอ
ลุง อะไรนะลุง
มึงไม่คุยกับไอ้แจ็คจริงๆเหรอ
มันไม่รู้อ่ะมันรู้สึกแปลกอ่ะ
แต่กูเป็นคนสั่งมันทำเองนะ
อะไรนะ
กูเป็นคนสั่งมันทำเองนะ
ก็รู้ก็รู้ผมไม่ได้ติดตรงเรื่องที่ใครสั่งเลยหรอกแต่ว่ามันมีคำพูดที่แบบมัน คือ
พูดว่า
ไม่รู้ดิผมแค่อยากอะ มันถามว่าเห็นแก่ตัวมันก็เหมือนเห็นแก่ตัวนะแต่แค่แบบว่า ผมอยากให้เขาแบบ พูดคำว่าขอโทษหน่อยอะ
อ๋ออ่าฮะ
อืม มันจะได้แสดงความจริงใจแบบว่า
อ่า ฮะ
เหมือนแบบว่า อันนี้มันดูมันก็ดูเหมือนเขาตะ
มันไม่ทัก มันไม่ทักมึงเลยเดี๋ยวใช่ไหม
อืมใช่ ปากเขาตอนนั้นบอกเขาไม่ได้ตั้งใจอะ
เหตุเกิดคอมแม็กแล้ว มี
เป็นไรครับ
มันต่อยยังไงลุง
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มันต่อยไม่ได้แล้วอะ
ไม่ได้ตอนแรกมันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เออตอนนั้นมันชกนะ อื้อหือขึ้นไปนั่งรถเป็นเพื่อนเลย
มึงเห็นอะไรปะวิ่งกันอยู่อ่ะระดับเห็นปะ
ไหนอะ ไหน
ปากกล้วยอ่ะไม่มีใครมาทำงานกันหรอกนะเว้ย
เออ แล้วเขามาทำอะไรกันนะลุง
ไม่ปากกล้วยไม่มีใครมาทำ นี่เดี๋ยวมึงดูตัวพวกนี้เดี๋ยวมันมีอยู่เยอะตรงปากกล้วยอ่ะ เนี่ย
อ๋อเสือ
เออ มีคนเพราะปากกล้วยหลายคนแล้วด้วย
ที่มันเงี้ยวทองดีอะเหรอ
หมอ เออหมอก็ตาย เอฟค้างไงไม่ได้เหรอ
ได้ลุงเมื่อกี้ลองแล้ว
มึงว่าตำรวจเริ่มหาตัวอะไรยัง
เราก็กำลังจะบอกเลยสักสองงานเราเบรกไหม สักสองลูก
เดี๋ยวค่อยเบรก
เดี๋ยวมาเสี่ยง
เดี๋ยวมึงลงไปหวดเดี๋ยวกูขึ้นรถให้
ได้ แต่เมื่อวานลุงตียังไงอะที่เข้าหัวหน่วยทีเดียวอะ
ไม่รู้ฟุกติดขี้อ่ะ
เลือดหน่วยเต็มเลยนะน่ะวันนั้นอะเมื่อวานอะควับเลยพับเลยอะ
มันมีขี้ด้วยมันมีขี้แต่ว่าแม่งติดยาก
พับเลยเมื่อวานงงเลย
ตอนนี้กูรอมันทำแมปโรงเรียนเสร็จเนี่ยให้มันเสร็จไวๆนะ
โรงเรียนต้องทำอีกเหรอลุง
เออยังไม่เสร็จเลยงานมันยังไม่มีเลย
อ้าวหนูก็เสร็จแล้วเนี่ย
งานมันยังไม่มี
น่าจะกระเด็นนักเรียนอะเหรอ
ใช่
เลยแล้วลุง
มีเหรอ
ไม่รู้อะ ไม่น่ามี
มี มึงต้องวิ่งไปขึ้นรถ ไป
ใครคนขึ้นรถลุงเหรอ
กูเอง ไม่อยู่อ่ะ
รถล็อก
อะไรนะ เรื่องการตีเหรอ
ลุงลองต่อยมันลงจากรถไหมว่ามันได้ไหมลุงลองต่อยมันไหม
อะไรนะ
ลงจากรถอะ
อ่ะมึงลองต่อยมึงลองต่อยไปเลยมึงลองต่อยไปเลย
เนี่ยแป๊บนึงนะลุงเหยียบหน่อยมันเตะประตู เนี่ยเอฟค้างอะนะ ไม่ได้
ลองหาวิธีดิลองหาวิธีดิ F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  ดิ
ไม่ได้ ไม่ได้
ตอนแรกมันก็ต่อยได้ไม่ใช่เหรอวะ
เนี่ยไม่ได้เขาออกเลยมั้ง
ของรถดูไม่ได้ครับ ต้องรอที่งัดรถมา พี่เอสถ้าจะตีให้ติดคีต้องเล่นเมาส์หรือเวลาตีลากให้เลื่อนลากเมาส์ล่างเหรอ ล่างเนี่ยเหรอ ตอนนี้คนทำงานกระหล่ำเยอะ เดี๋ยวแวะดูกัญชาก่อน
ร้อยโดนมากระหล่ำแล้วน่าจะกระหล่ำ
เราดูกัญชาก่อน
กัญชาส่วนมากน่าเป็นคนของเราปะ
ไม่ใช่หรอก แก๊งอื่นท